สบายดีเนาะทุกคนมวานนี้เขามากินเมี่ยงเนาะวันก์เมอุ่มากข้ามานอืมไอ้เมืกินไหเยอนะฝุ่อนอ <Okay, S 1> <า>ืมไอ้หนอ มะก้วยใส่กัะดาดขาวน่อ,นอเมื่อเท่านี้แหละฝนเดี่ยวลงไป What? What? บ,บัวกินอนอวะไอแม็กบัวมาวะอยากเมียบบนฮะอยากกิเมียนน่าเอายื่นมีกล้วยมีใบมันต้นมีผักกาดมีนออยู่นี่แกวเอ้ใหญ่นี่ใหญ่บ้าอ่ะน้ำตาลใส่บายดีไว้สบายดียดถูกพร้อมถูกพร้อม ทู่ดีๆทู่ดีๆสบายดีวะสบายดีอืมมาสเ้อมมดเด้อร์อ,อ,รอืมทุกคนสบายดีซื้อ,อยังเนาะที่เนี้ยอ๋อไปกินวะกินส้มเนาะทุกคนหลานมาอีกคนนะอันนี้ซื้อแม็กเนาะ ง่วงละอ,อ,อันนี้มันใบมันต้นไมืใ่ใบ,าบายอย่างละมันสับปะหลังว่ะอันจะยม่อกี้นกล้วย <c oughs> มันจะเป็นอกาศขาวนะทุกคนเจียวไม่ใส่รถ Hmm. Ah. Ah. Mama, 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 tu. mama, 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 เห็ดเห็ดขนาดบอกเอาเอาเอาเต็มขนาดทุกคนอืมไอความเยอะับ

ลองพับก,กาดขาวนะทุกคนตบขอบกาดขาวลดสัดตว์ลุงลดตสัตว์ลุงลดอืมว่าวโอ้บ้านไม่กินทั่วไม่แล้วเมียเราอ๋ออ,อืมติดอีก เ,เป็นมกวยน่าทุกคนเนนกวยน้ำออกผัฝาดนเนาะนะกินไม่ไม่กินเหรอมากินคำสุดท้าย เจอกันคลิมหน้าทุกคนคลิมนี้กันชิประมาณนี้เนาะกินส้มน้ำหลานคนีมเนาะไปบายไปไปบายไเป็ดมือบายไป